สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel วันนี้เราอยู่กันในเกม LINE PLay นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาบอกรักผัว เฮ้ย มันแปลกๆละไม่ใช่ ผมจะมา <laughs> ผม คิดแม่งขำบ้าวะ ผมจะมาสอน หาเพชรนะครับ ตัวนี้หาเพชรง่าย ๆนะครับ ก็ เราก็แค่ ใช้ Facebook นะครับ ก็กดเพิ่มเพื่อน คุณจะต้องล็อกอินกับ Facebook ก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เชิญเพื่อน ก็กดไปเถอะครับ ถ้าเขารำคาญเขาก็บล็อกคุณเองครับ เอาล่ะก็กดแล้ว แล้วมันก็นานแล้ว นะครับ ก็มาแล้วครับ ก็ต้องรอมาโหลดละ ก็มาละอ้าว แล้วก็มีรูปผมนะครับ ก็ช่างหัวมันนะครับ กดส่ง ส่งสิ แล้วเราก็ได้1,000 เพชรแล้วนะครับ ดูสิ ตอนนี้มีเท่าไหร่ 3,500 ตอนนี้มี 3,500 เพชรนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ก็เป็นวิธีหาเพชรง่ายๆนะครับ เกมนี้มันหาเพชรยากไง ผมก็เลยไปศึกษามาสักนิดหนึ่ง ก็กดส่งไอ้บ้า กดส่งกดดิ ไปกดดูเขาทำไมเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา นี่ก็ 4,500 เพชรแล้วนะครับ แล้วเสื้อผ้าพวกนี้ผมก็ หาเพชรทาง Facebook เนี่ยแหละครับ ถึงได้มา เราก็ไปดูของกันดีกว่า ครั้งนี้เราจะมา ดูของกัน ดูของนะครับ ไม่ลองนะครับ ไม่ลอง ดูอย่างเดียวครับ มันมีแค่นี้ หาชุดนักเรียนดีกว่า แม่งไม่มีจริงๆเลย นี่มันไปดูตรงไหนนะ แป๊บหนึ่ง ตอนนั้นไปดูตรงไหนวะ ไอ้บ้า มาดูอันนี้ดีกว่า ตัวนี้มันก็มีเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ แค่เรา แคนออฟแคนนะครับ ไม่เกี่ยวช่างหัวมัน ก็อยากได้ไหนนะครับ ก็เลือกเลยครับ โอ้ ตัวนี้ปีกสวยอะอยากได้ปีกอะ โอ้ ถ้าไม่ได้เสียดายเลยนะไม่เป็นไร หา ช่วงนี้เราหาเพชรได้เรื่อยๆ กดไป ขอปีก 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 ไม่ฆ่านะ ปีก ปีก เย็ดเค เอามาทำพ่อมึงเหรอ ขออภัยนะฮะ ที่พูดจาไม่เพราะก็ขอโทษด้วย เอาไหมเอาไหมขอปีกขอปีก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  เย้เฮียอะไรวะเนี่ยของตกแต่งโอ้เสียดายครับ ต้องไปกดเชิญเพื่อนอีกโอ้ เรียบร้อยคือ ไม่ได้อย่างที่ต้องการเลยนะครับก็ไอ้นี่แม่งก็โอ้กดผิดอีก ไอ้บ้าเสร็จแล้วก็เข้ามาบ้านผมดีกว่า เผื่อบ้านผมก็ไม่มีอะไรมากนอนแม่งเลย ตัวนี้ตัวผมก็ นี่ตัวผม ใส่หูฟังนะครับใส่แว่นขาวนะฮะ แล้วก็มี ถือแท็บเล็ตหรือ iPad นั่นแหละครับ ตัวนี้